ขยะอีกประเภทหนึ่งซึ่งมีปัญหาแล้วก็มีปริมาณเยอะที่สุดก็คือเศษอาหาร
อ๋ออ๋ออ๋อฮะเศษอาหาร
ซึ่ง การกำจัดขยะเปียกหรือพวกเศษอาหารเนี่ยของผมนี่ใช้หลายวิธี
อ๋อฮะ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 อันนี้น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
ใช้หลายวิธีทำไว้ใช้เองด้วย ทำไว้ใช้เองด้วยแล้วทำเป็นต้นแบบ
ครับ ครับ
ให้กับพี่น้องในหมู่บ้านได้เอาไปใช้ด้วย
ครับ ครับ
ทำให้เขาเห็นว่าเราทำแบบนี้มันไม่มีกลิ่นไม่มีปัญหา
อ๋อฮะฮะฮะ
เดี๋ยวเราพาไปดูจุดแรกก่อน
ครับเชิญครับเชิญครับจุดแรกตรงไหนก่อน
โอเคมาตรงนี้ก่อนก็ได้ จุดนี้ทั่วๆไป เราก็จะเห็นอยู่เป็นทั่วไปที่ชาวบ้านเขาก็ทำกันอยู่ก็หลายๆที่เขาก็ทำกันอยู่
อืม ครับ
อันนี้มันเหมาะสำหรับ ขยะที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเศษอาหารชิ้นใหญ่เป็นพวกกระดูกชิ้นโตๆหรือว่าเป็นพวกเศษผักผลไม้เราใส่เศษอาหารเข้าไปเราก็มีหญ้ามีดินมีอะไรเราก็คลุมเข้าไปหน่อยแล้วก็
เศษอาหาร อืม ครับ
ไอ้น้ำหมัก ราดด้วย
เอาน้ำหมักจุลินทรีย์
ใช่ราดด้วยหนึ่งช่วยกำจัดกลิ่นด้วยสองถ้าหากจะมีแมลงวันมาเกาะมาเนี่ยพวกนี้จะเป็นหนอนแต่ว่าไม่สามารถที่จะ
ขยายพันธุ์ได้
ออก ไม่ขยาย
อ๋ออ๋อฮะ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 
ไม่เป็นตัวแมลงวันแล้ว
เดี๋ยวนะครับแปลว่า
อันนี้เป็น
อันนี้ก็คือวงบ่อซีเมนต์ทั่วไปข้างล่างนี่ทึบไหมครับปิดแน่นไหมหรือว่า
ใช่ ไม่ได้ปิดก็เอาวางไว้กับพื้นเลย
อ๋อเอาเป็นวง
ถ้าเป็นน้ำกงน้ำแกงอะไรนี้เราก็มาใส่ได้ทั้งหมด
ตูดไม่ปิด สมมุติว่าผมมีเศษอาหาร
อ่า อ่า อืม
เนี่ยวันนี้วันเสาร์เมื่อคืนนี้กินเลี้ยงกันที่บ้านสังสรรค์กันหน่อยมีหัวโปงหัวปลามีเศษผักมีเศษอาหารอะไรผมก็ไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ครับ อืม อ่า
ผมก็แค่แยกทั้งที่จะใส่ถังขยะในบ้านผมก็เอาตัวนั้นมาเทลงตรงนี้เสีย
อ่า ไม่ใส่ มาเทตรงนี้เลย
ตอนเช้ามาเทลงเสีย
อืม
เทลงเสร็จแล้วผมก็เอาหญ้าเย่อวัสดุ
เอาหญ้าดึงหญ้าดึงอะไรมา
วัชพืชทั้งหลายแหล่เนี่ย
คลุมซะหน่อย
เอามาคลุมสักหน่อยเพื่อไม่ให้กลิ่นเขาออก
ครับ อ่า
แล้วเสร็จแล้วก็เอาน้ำจุลินทรีย์ที่ท่านประธานว่าเมื่อสักครู่นี้
ใช่
ซึ่งต้องทำไว้ที่หมู่บ้านนะฮะหรือยังไง
ทำไว้ผมทำไว้อยู่
อ๋อแล้ว
ให้คนทั้งหมู่บ้านเอามาใช้ไปใช้ได้ครับ
อ๋อโอ้เหรอฮะเหรอฮะอุ้ย อุ้ยน่ารักมากเดี๋ยวเราไปดูกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่องน้ำหมักที่ท่านประธานว่าแต่ว่าเมื่อมีน้ำจุลินทรีย์หรือน้ำ EM มาราดรถเนี่ยกลิ่นของเขาก็จะ drop ลงไป
ตบลงไป
กลิ่นก็จะไม่ขึ้นไปรบกวนชาวบ้านเขาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
สองแม้นว่าแล้วก็ไม่ต้องปิดอะไรหรอฮะก็แค่นี้เฉย
อันนี้ปกติผมก็จะปิดไว้
ๆอ๋อก็ปิดแค่นี้เฉยๆแล้วฮะ
อาจจะปิด แค่นี้เอง
แมลงวันมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
หรือ ไม่มีปัญหามันถ้า
ไม่ได้สร้างภาระ
โดยเฉพาะถ้าเราคุมไว้อย่างนี้มันไม่ค่อยมันก็จะไม่ค่อย
อ๋อกลิ่นก็ไม่มี
อืม
ก็คือแทบไม่มีแหละอย่างเงี้ยนะครับไม่มีแทบไม่มีกลิ่นอะไร
อืม ครับ
ครับแปลว่าน้ำจุลินทรีย์ที่ท่านประธานพูดเนี่ย มันก็จะช่วยหนึ่งแหละหลักๆก็คือย่อยเศษอาหาร
ย่อยเศษอาหาร
ย่อยเศษวัชพืชนะครับสองแหละช่วยดับกลิ่นแน่นอนใช่ไหมครับที่เรารู้กันนะครับช่วยดับกลิ่นแน่นอน
ใช่ ใช่ แล้วช่วยให้เกิดมันย่อยสลายได้ไวขึ้น
ย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับดับกลิ่นย่อยสลายได้เร็วขึ้นโอ้สรรพคุณของ
ใช่
EM นี่เยอะนะน้ำ EM เดี๋ยวเราไปเล่ากันทีหลังนะครับ
มีเยอะ ครับ
เอาละนี่คืออีกวิธีหนึ่ง
จุดหนึ่งจุดแรก
จุดหนึ่งครับนอกจากแยกขยะที่นำไปขายได้พลาสติกขวดกงขวดแก้วอะไรกระป๋องนะครับ
ใช่
แล้วเศษอาหารที่ท่านประธานพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นปัญหาหลักแล้วเป็นจำนวนเยอะมากในครัวเรือนก็คือเศษอาหาร
อืม อืม ใช่
ก็ใช้วิธีนี้นี่วิธีหนึ่งนะ
อันนี้วิธีแรกสำหรับบ้านบ้านที่มีพื้นที่มีบริเวณพอสมควรใช้แบบนี้จะ
วิธีแรกครับ วิธีต่อไป
เอาไปดูกัน
วิธีที่สอง มาวิธีที่สองครับ
วิธีที่สองอันนี้ก็ ทั่วไปเขาก็แนะนำให้ทำกันแบบนี้ก่อน
อ๋อ
อันนี้สำหรับบ้าน
กล้องมาดูครับนี่คือยังไง
บางทีบางบ้านอาจจะมีพื้นที่น้อยไม่สามารถที่จะตั้งวงซีเมนต์ได้
วงซีเมนต์ได้
ก็อาจจะใช้วิธีเนี้ย มีพื้นดินเล็กๆก็ตัดเอาถังน้ำพลาสติกมาเนี่ยแล้วก็ตัดตูด
อ๋อตัดตูดเขาออก
ตัดตูดเขาออกมีเศษอาหารอะไรเราก็ใส่เข้าไป
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องใช้ดินหรือใบไม้ผสม เพราะว่าวิธีนี้จะไม่ค่อยมีกลิ่นเลยสังเกตว่านี่มีกลิ่นไหมครับ
อืม อ๋อเหรอฮะ เออไม่ได้กลิ่นโชยเลย
ไม่ได้กลิ่นไม่ได้กลิ่นโชยมาแล้วก็อยู่ใครมาก็นั่งคุยกันอยู่นี้
อ๋อนี่อยู่ในบ้านเลยนะอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านนั่งคุยกันอยู่ตรงนี้กินข้าวกันอยู่ตรงนี้แต่ไม่ได้กลิ่น
อ๋ออ๋อ
เพราะว่ากลิ่นส่วนใหญ่เนี้ย มันจะซึมซับไปตาม
ลงไปในดิน
ลงไปในดินแล้วก็ตามที่ ต้นไม้
อ๋อ
รากไม้มันก็จะซับออกไปเห็นไหมฮะเจ้าอมของผมเนี่ย
อ๋อ เอาแล้วต้นไม้ก็ไม่ตาย
ไม่ตายหลายคนบอกว่าอย่าทำมันจะตาย
อ่าฮะอ่าฮะใช่ใช่
ผมใช้วิธีนี้มา5 ปีแล้ว
โอ้ยเหรอครับ
มันไม่ตาย
เหรอครับ
มันมีแต่จะงาม
รอรอรอ
มันมีแต่จะงาม
แล้วท่านประธานใช้อะไรมาทำเหมือนข้างนอกไหมครับทำเหมือนวิธีที่หนึ่งไหมคือมีอะไร
ไม่อันนี้ไม่ต้องคุมอะไรเลย
มาปิด
ใส่เข้าไปแล้วก็แค่ปิดแค่นี้เอง
อ๋อเหรอครับคือ
ครับ ไม่ต้องมี
มี แค่เศษอาหารอย่างเดียวเลย
เขาเรียกว่าวัสดุคอมโพสต์ก็คือที่จะผสมไปคลุกเคล้าเป็นพวกดิน
อ่าอ่าอ่า
เป็นพวก ขี้วัวหรือว่าเป็นพวกใบไม้อะไรนี้ไม่ต้อง
อืมอืม ไม่ต้องเลย
อันนี้ใส่เข้าไปเต็มๆเพราะว่ามันส่วนใหญ่ก็คือมันจะซึมลงไปในดิน
โอ้ยเหรอฮะ อ๋อคือ น้ำจุลินทรีย์ก็ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
อุ้ยเหรอครับ
แต่ว่าถ้าทำบางคนไม่สบายใช้ได้แต่ว่า
ใช้ได้
แต่อันนี้ผมไม่เคยใช้เลย
อ๋อแต่ว่าเราก็ปิดฝาไว้
เพราะว่าดูแล้วมัน ไม่มีกลิ่น
เราก็ปิดฝาไว้แค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้เจาะลงเจาะรูอะไรเลย
แล้วก็ปิด ป้องกันแมลงวัน ข้างล่างนี้เราตั
ตัดตูดออกอยู่แล้ว
ดตูดออก
อ๋อ
เพราะว่าน้ำแกงอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะไหลไปซึมไปตามในดิน
อ๋อฮะฮะฮะ
ก็เป็นอาหารของพืชไป สังเกตเห็นไหมพริกก็ไม่ตายชะอมก็ไม่ตาย
อ๋อเอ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 อ
พริกนี่เก็บกินตลอด
อ๋อเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยดูต้น
มันก็จะมี
อ๋อครับ
ครับอันนี้เป็น
คือนี่คือวิธีที่สอง
วิธีที่สอง
ในกรณีที่เราไม่มีพื้นที่นอกบ้านอันนี้ภายในบ้าน
ใช่ ภายในบ้านมีพื้นที่จำกัด
ภายในบ้านแล้ว พื้นที่จำกัดเพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนที่มีบ้านจัดสรร หรือว่าบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์เหมาะมากแบบนี้
บ้านทาวน์เฮาส์ เหมาะมาก
ครับและกลิ่นไม่มีก็ไม่มีจริงๆนะ
ไม่มี ครับ
ทุกท่านไม่มีจริงๆนะครับเท่าที่อยู่ตรงนี้เท่าที่มาตอนเมื่อเช้ามานั่งคุยกันเนี่ยกลิ่นก็ไม่มีแปลก
ครับ เศษอาหารก็ยังสดอยู่นะ
แล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำหมักดับกลิ่นอะไรด้วย
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
อ๋อครับ
ครับ
ครับแต่ว่าใช้ระบบซึมลงไปในดิน
ใช่
นะครับซึมไปในดิน นั่นแปลว่าทุกท่านที่เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ก็ต้องมีดินแหละมีวงบ่อมีอะไรแหละ
ถ้าไม่มีดินคือทุกมันมีเนี่ยเป็นพื้นซีเมนต์หมด
ฮะฮะ
ก็ซื้อเนี่ยลองซีเมนต์มาเนี่ยวงซีเมนต์มาเนี่ยเอาดินมาใส่ซะทำแบบนี้ก็ได้แล้ว
ครับ ครับ อ๋อแล้วก็ปลูกต้นไม้แซมไปเลย
ปลูกต้นไม้ แซมเข้าไปมันก็งดงามไป
อ๋อครับครับอุ้ยอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมอยู่เนี่ย บ้านที่เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ทุกวันนี้บ้านทาวน์เฮาส์เยอะเนาะบ้านทาวน์เฮาส์บ้านจัดสรรบ้านเดี่ยวเยอะพื้นที่เนี่ยก็มีบางคนก็แค่บ้านหลังนึงก็จบแล้วนะครับมีพื้นที่สำหรับ ปลูกผักผลไม้หน้าบ้านนิดๆหน่อยๆปัญหาเรื่องขยะเนี่ยกลิ่นแน่นอนครับแต่ว่าเท่าที่เห็น2วิธีที่ท่านประธานเกียรติศักดิ์ได้พาเราชมเนี่ยก็แก้ปัญหาเรื่องกลิ่นได้เลย นะครับข้างนอกไม่ต้องพูดถึงนะครับส่วนข้างในเนี่ยปิ๊งไอเดียนะครับท่านผู้ชมเอาไปใช้นะคือไม่ได้ใช้น้ำยาดับกลิ่นใดๆเลยแต่คุณจะต้องมีดิน นะครับหรือว่ามีวงบ่อซีเมนต์เอาดินมาใส่เอากระถางนี้มาใส่เอาเศษอาหารไม่ต้องล้างไม่ต้องทำอะไรเลยก
ไม่ต้อ็งเทไปได้ทั้งน้ำแกงทั้งน้ำ
เทลงเลย อ๋อทั้งน้ำแกง
เทไปได้ทั้งหมด
ครับครับครับเราไม่ต้องกลัวว่าต้นไม้จะตายเพราะประจักษ์แล้วครับไม่เห็นมันตายเลยเป็นปีๆแล้วนะครับ
อืม อืม ครับ
ครับนี่คือวิธีที่2 มีวิธีอื่นอีกไหมฮะ
ครับ มีครับ
อุ้ยยังไม่หมดอีกเหรอครับ
มีครับ
อ้าวมาตามมาดูเลย ในเรื่องของพลาสติกนะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านประธานบอกว่า จะมีบริษัทเขาจะมารับอยู่ที่คลอง5เทคโนธานีนะครับปทุมธานีมารับเพื่อไป แปลงเป็นพลังงานแทนถ่านหินนะครับซึ่งมันจะทำให้เราตัดปัญหาเรื่องขยะจากถุงพลาสติกไปได้เยอะเพราะว่าตอนนี้แม้ว่าภาคหน่วยงานภาครัฐกำลังจะรณรงค์และก็รณรงค์มาแล้วแหละหลายปีแล้วเพื่อให้ลดละเลิกการใช้ถุงพลาสติก ให้ใช้ถุงผ้าถุงกระดาษแทนนะครับแต่เอาเข้าจริงๆตามตลาดนัดทั่วไปก็ยังเยอะอยู่นะท่านประธานเนาะก็ยังมีใช้อยู่เพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งที่ท่านประธานทำให้เห็นนะครับแล้วก็รณรงค์ให้ชาวบ้านในชุมชนของท่านประธานได้ทำก็คือว่าล้างถุงขยะไอ้ถุงพลาสติกพวกนี้แล้วรวบรวมกันแล้วก็เอาไปให้บริษัทที่ว่านี่คือบริษัทอะไรนะฮะ
เยอะ N15 เทคโนโลยี
N15 เทคโนโลยีท่านประธานทำยังไงเมื่อกี้เห็นมีถุงนี้ออกมาด้วยนี่คือ
อันนี้ก็คือ คราวนี้นี่คือขยะที่เป็นขยะกำพร้า ถ้าหากว่าเราเก็บให้เทศบาลเขาก็จะเอาไปฝังกลบ
ฮะ
ซึ่งมันจะอยู่กับเราไปอีกหลายร้อยปีกว่าที่มันจะย่อยสลาย
อ่าฮะอ่าฮะเออใช่ใช่ใช่นี่อย่างเงี้ย
มันเป็นมลพิษ แต่ว่าใช่พวกนี้มันขายก็ไม่ได้เอาไปให้ใครเขาก็ไม่เอา
เนี่ย อ๋อ
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เศษผ้า
อันนี้คือ ขยะกำพร้า
เขาเรียกว่าขยะกำพร้าแต่มันมีประโยชน์ก็คือเอาไปใช้เป็นพลังงานทดแทนเป็นเชื้อเพลิงทดแทน
อ๋อ เอ้า อ๋อเหรอฮะเหรอฮะ
ใช่
อันนี้สำคัญนะครับ
ครับ
นี่คือขยะกำพร้าที่ท่านประธานเกียรติศักดิ์พูด
อืม
เอาไปขายก็ไม่ได้
อ่า
เอาให้เทศบาลเขาก็จะเอาไปฝังกลบ
อืม
แล้วการย่อยสลายไม่ต้องพูดถึงครับเป็นร้อยปีนี่ครับอย่างโฟมเนี่ยครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันกว่าจะย่อยสลายอันนี้ก็เหมือนกันครับกว่าจะย่อยสลายพวกนี้คือประโยชน์ไม่มีประโยชน์เลย
ครับ ไม่มีประโยชน์ขายไม่ได้อยู่แล้วไม่
ขายก็ไม่ได้ซื้อก็ไม่ได้
ไปแปรรูปอย่างอื่นก็ไม่ได้อ่า
ยังไงก็ไม่ได้ไปรีไซเคิลไม่ได้เลย reuse ไม่ได้เลย
แต่เอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงนี้จะได้ประโยชน์
ก็คืออันเดียวกันกับถุงนี้แหละ
ก็อันเดียวกันอันเดียวกัน
ไปสู่กระบวนการเผาไหม้เป็นเชื้อเพลิง
ใช่
เอาความร้อนเอาเชื้อเพลิงไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้
ใช่
อ๋อเหรอครับคือพวกนี้อันเนี้ยท่านประธานก็จะเก็บไว้แล้วก็จะส่งให้บริษัทอย่างที่ว่าเลย
ฮะ
อ๋อเหรอครับ
ไม่ใช่ผมเก็บไว้คนเดียวชาวบ้านเขาก็จะเอามา
เขาก็ทำด้วย
ถ้าเข้าไปดูในห้องนี้จะเต็มเลยผมจะเก็บไว้จนเต็มห้องเลยเก็บขยะอย่างเดียวเพื่อที่จะรอส่งต่อให้กับ
อุ้ยเหรอครับ อ๋อเหรอครับเหรอครับเหรอครับ
บริษัท N15
แม้ว่าอันนี้เอาตรงๆ
อ่า
แม้ว่าวันนี้มันไม่มีราคา
ใช่
ขายไม่ได้แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ชุมชนของเราลดขยะลง
อืม ลดขยะ
เราไม่ได้ผลักภาระไปให้เทศบาลเพราะว่าถ้าผลักภาระไปให้เทศบาลเทศบาลเขาก็จะไปฝังกลบก็เป็นมลพิษกลับมาอยู่ดี
ใช่ ใช่ ใช่
ในดินก็จะมีพวกนี้
มันก็ไม่พ้นเราอยู่ดี
ไม่พ้นก็กลับมาหาเราอยู่ดีเพราะฉะนั้น
แต่ว่าการเอาไปเผานี่หลายคนต่อต้านว่ามันจะเกิดมลพิษทางอากาศไม่เลยเพราะว่าเขาเผามีการควบคุม
เขาไม่ได้เอาไปกองใส่กลางแจ้งแล้วก็เผา
อ่าใช่ อ่าใช่เขามีการควบคุมเขาใช้ความร้อนใช้อุณหภูมิที่สูงที่
ควันขโมงไม่ใช่อย่างนั้น เขาเอาความร้อนจากการเผาไหม้ตัวนี้ไปใช้ประโยชน์
อ่า ใช้ประโยชน์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้
ในอุตสาหกรรมอะไรของเขาไปอ๋อ
อะไรได้ด้วย มันได้ประโยชน์หลายหลายต่อ
ครับครับนี่คือสิ่งที่อยากจะให้ประชาชนทั่วไปได้เกิดความตระหนักได้เข้าใจนะครับว่าอันนี้ขยะที่ท่านที่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะเข้าใจเหมือนผมว่ามันไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นก็เก็บรวบรวมเนี่ยให้เทศบาลไปซะให้รถขยะมาเก็บไปซะแต่วันนี้
ขั้นตอน ไม่มีประโยชน์ อืม เขาก็ไปฝังกลบอืม
ท่านประธานเกียรติศักดิ์ได้บอกแล้วนะครับแล้วก็เกิดขึ้นจริงแล้วคือสิ่งพวกนี้มันสามารถเอาไปแปรรูปเป็นพลังงานความร้อนได้นะครับถุงแบบนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไม่ต้องทิ้ง
อืม
แต่เดี๋ยวรวบรวมไว้เดี๋ยวท้ายๆคลิปจะมีเบอร์โทรให้ท่านสามารถลองพูดคุยกับบริษัทที่เขารับ เอาไปแปรรูปเป็นพลังงานนะครับเพื่อลดภาวะโลกร้อนไปในตัวด้วยนะครับโอ้นี่สุดยอดมากเลยครับอ้าวเรื่องนี้แล้ว
อ่า
เรื่อง
ทีนี้วิธี
วิธีที่ 3 ของการ
ที่สาม อ่า
กำจัดขยะในครัวเรือน
วิธีที่สามก็คือใช้ถังนี่แหละขนาดประมาณ60 ลิตรนะถังน้ำของเราเนี่ย
ครับ อันนี้มีทั่วไป
มีทั่วไปเราไปซื้อมา
ใน แมคโครโลตัสอะไรไป
แต่ทีนี้ที่เราทำก็คือเรามาเจาะ เอาท่อเอสลอนใส่แล้วก็เจาะรูเห็นไหมฮะ
อ๋อ ท่อ PVC ทั่วไปนี่แหละ
PVC ทั่วไปแต่เจาะรู
ขนาด1 นิ้วนี่แหละ
เพื่ออะไรอาจารย์ รู้อยู่แล้วเพื่อที่อากาศมันจะเข้าใช่ไหม
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เพราะกระบวนการในการย่อยสลาย
เพื่อระบายอากาศ
ใช่มันจะต้อง
ไม่งั้นมันจะเกิดแก๊ส
ใช่อันนี้เห็นไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
คือจะใส่ทั้งข้างล่างข้างบน
อ๋อ
อันนี้ก็
นี่ดูข้างในครับดูข้างใน ท่านประธานจะเจาะรูพรุนเลยนะครับเจาะรูพรุนเลยเพื่อให้การระบายอากาศของเขาออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกข้างนอกนี่ก็เป็นรูเห็นไหมฮะ
เจาะรูไว้ ครับ อ่า ครับ
นี่เป็นรูนะนี่เป็นรูทั้งสองฝั่งแล้วก็ข้างล่างด้วยนะครับ
ครับ
ใต้ตูดใต้ก้นด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้เจาะนะทึบทึบทึบนะครับไม่ได้เจาะ
ครับ ไม่ได้เจาะ
เพียงแต่ว่าเจาะรูระบายอากาศออกข้างล่างข้างบน
เราเติมอากาศเราเติมอากาศเข้าไปเพื่อให้กระบวนการในการ ย่อยสลายได้เร็วขึ้นเร็วขึ้น
มันเร็วขึ้น ครับเร็วขึ้น
และจุลินทรีย์บางชนิดเนี่ยมันต้องการอากาศต้องการออกซิเจน ถ้าหากมันไม่มีออกซิเจนมันก็จะกลายเป็นจุลินทรีย์อีกชนิดหนึ่งซึ่งมันไม่
มันจะทำให้กลิ่นเหม็น
ใช่
เมื่อมีจุลินทรีย์ตัวนี้มันจะทำให้เหม็นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เหมาะสำหรับอยู่ในบ้านเรือน
อ่า อ่าอ่า ในบ้าน
วิธีที่จะทำให้มันได้ย่อยสลายและไม่มีกลิ่นก็คือเอาอากาศเข้าไปเสีย
อ่าใช่ใช่
นะครับการย่อยสลายมันก็จะเผาไหม้
อ่า
ได้หมดจดขึ้น
อันนี้นี่คือวิธีไอเราทำขึ้นมา
นี่คือวิธีที่สามอันนี้ก็คือเหมือนกันไหมฮะขั้นตอนวิธีการยังไงครับท่านประธานเอาขยะทุกอย่างมาลงนี้เหมือนเดิม
เหมือนกันก็เหมือนกับวิธีที่หนึ่งที่สอง
อ๋อนี่ตัวอย่าง
อันนี้แต่ไม่ต่างจากวิธีที่หนึ่งที่สองก็คือจะต้องเป็นขยะแห้งก็คือเศษอาหารนี้จะต้องเอาน้ำแกงทิ้งไปก่อน เพราะว่าถ้าหากว่ามันใส่ลงไปทั้งน้ำแกงเนี่ย มันก็จะทำให้เน่า
อ๋อมันจะเน่า
มันจะเน่าได้เราก็เสด็จน้ำซะก่อน อาจจะ
คือล้างน้ำก่อน
ล้างน้ำก่อนเอาขยะเป็นข้าว
เศษอาหารทั้งหลายแหล่ ล้างน้ำก่อน
เราใส่เข้าไปคือตามปกติผมจะใช้อัตราส่วน1 ต่อ 1เศษอาหารหนึ่งส่วน
ครับ
ผสมกับไอ้พวกเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นวัสดุคอมโพสก็คือดิน
อ๋อนี่ อ๋อนี่ดินนี่ดินนี่ดิน
ดินหรือว่าจะเป็นใบไม้อะไรก็ได้แต่นี่ดินนี่เป็นดินที่เกิดขึ้นจากการหมัก
ครับ อ๋อเหรอครับ
คือหมักเสร็จมันกลายเป็นดินปุ๊บเราก็เก็บเอาไว้ในนี้
อ๋อ
เราไม่ต้องไปซื้อดินมา
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ครับ เห็นไหมมันจะมีเศษพวกนี้อยู่
นี้ อันนี้นี่คือดินที่ได้จากการหมักเศษอาหาร
ที่เกิดจากการหมักเศษอาหาร อ่า
เมื่อเขาย่อยสลายเรียบร้อยแล้วเราก็ถ่ายเทมาเก็บไว้เก็บสะสมไว้
ถ่ายเก็บไว้ อ่า
ครับแล้วในขณะเดียวกันวันต่อไปถ้าเรามีเศษอาหารเราก็เอาดินตัวนี้แหละ
ไปผสม
เข้ามาผสม
อ่า
หน่อยเพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดกระบวนการย่อยของเขาได้มีประสิทธิภาพ
ย่อยแล้วแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วย
และสองเป็นการดับกลิ่นไปในตัว
ไม่ให้มีกลิ่นใช่
และแบบนี้ใช้น้ำ EM มามีส่วนช่วยไหมครับ
ส่วนใหญ่จะไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เลยบางคนก็ถ้ากลัวว่าจะมีกลิ่นก็อาจจะใส่เข้าไปแต่ไม่ต้องเยอะ
อ๋อ อ๋อ
นิดๆอาจจะแค่ฉีดเข้าไปแต่ของผมไม่เคยใช้
แล้วแบบนี้แล้วแบบนี้ก็ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นก็เห็นไหมฮะผมก็นั่งกันอยู่ตรงนี้
อันนี้เอาไว้เนี่ย อันนี้ก็เอาไว้ในบ้านได้เลย
ไว้ในบ้านได้
ในครัวได้เลย
อันนี้ยิ่งเหมาะสำหรับสมมติว่าบางคนอยู่คอนโด
ว้าว อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่มีดินเลยจะทำยังไงก็ต้องใช้วิธีนี้
ว้าวว้าวว้าว ว้าว
ไม่มีดินเลยอยู่ในคอนโดบนแฟลตบนอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว ทุกท่านครับ
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่อง ยิ่งยิ่งดีกว่าสองครั้งแรกด้วย
ใช่ใช่
อันนี้วิธีที่ท่านประธานบอกเนี่ยก็คือหมายความว่าเมื่อเรามีเศษอาหารจากการกินเหลือใช้ในแต่ละวันแล้วนะครับเรามาล้างสักหน่อย
อืม อืม มาล้าง
ล้างเอาความเผ็ดเอารสชาติเอาน้ำออกเอาน้ำออก
คือเอาน้ำออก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 
พูดง่ายว่าเอาน้ำออกนะใส่ตะแกรงร่อนสักหน่อยนึงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเอามาลงแล้วก็เอาดิน
อืม อืม เอาดิน
อันดับแรกก็เอาดินทั่วไปที่เรามีเนี่ยแหละที่ไหนก็ได้ที่ข้างบ้านก็ได้หรือซื้อ
อ่า อ่า โดยประมาณก็ 1 ต่อ 1
แล้วก็1 ต่อ 1อัตราส่วน1 ต่อ 1 เอามาใส่นะครับเอามาใส่นี่ใส่กลบหรือใส่คลุกครับ
อ่า อืม ก็คลุกก็ได้จะกลบก็ได้
ก็แล้วแต่
แต่ถ้าใส่เข้าไปแล้วก็เอามาคนๆก็คือคลุกๆให้เข้ากันคน
อ๋อคนสักหน่อยคลุกสักหน่อยเหมือนกับปรุงนะฮะปรุงให้มันเข้ากันสักหน่อยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ทำไงครับปิดฝาเลย
คลุกให้เข้ากัน อ่า อ่า ปิดฝาแล้ววันต่อไปถ้ามีอีกก็ทำแบบวิธีนี้ตลอด
อ๋อคืออัตรา1
แล้ว
ต่อ 1 ดิน 1ส่วนอาหาร1ส่วนเศษอาหารนะครับ1ส่วน
อ่า อืม
ร่อนเอาน้ำออกสักหน่อยนึงนะครับแล้วก็คลุกให้เข้ากันเหมือนกับปรุงนะครับแล้วเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาอันนี้เอาไว้ในครัวเรือนได้เลยสิไว้ในครัวได้เลยเพราะว่ากลิ่นเขาไม่มี
ไว้ได้ ไว้ได้ ไม่มีกลิ่นเห็นไหมอาจารย์ก็อาจารย์ไม่มีกลิ่นใช่ไหม
กลิ่นเขาไม่มีใช่ใช่ใช่เนี่ย ไม่มีกลิ่นครับไม่มีกลิ่นยืนยันว่าไม่มีกลิ่นนะครับแล้วก็วิธีนี้ก็ง่ายที่สุดเลยไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องเจาะทงเจาะถังแล้วนี่เอาไว้ในครัวได้
ดมได้เลยไม่มีกลิ่น อ่า ครับ อ่า อ่า
เหมาะสำหรับเวลาที่เรา เวลาเราทานอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราจะทิ้งถังขยะโอ้ยไม่ต้องทิ้ง
อ่า
ล้างน้ำสักหน่อยแล้วก็เอามาใส่ถังในครัวเรือนเลยไอ้ข้างซิงค์ล้างจานเลยแล้วก็เอาดินใส่สักหน่อยนะครับแล้วมันใช้เวลาเท่าไหร่มันถึงจะย่อยครับท่านประธาน
ครับ ถ้ามันเต็มนี้ปุ๊บเนี่ยอันนี้ตอนนี้ข้างล่างมันย่อยไปหมดแล้วมันก็ใช้เวลาไม่ประมาณ15 วันแต่ถ้ามันเต็มจริงๆเนี่ย
อ๋อ
เอาเต็มที่เลยประมาณ1 เดือนถึง2 เดือน
อ๋อหมาย
มันก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราใส่เข้าไป
ครับหมายความว่า
อืม
ในแต่ละครั้งสมมุติว่าเราทำแบบนี้2 วันครั้ง2วันครั้งเราก็ทำขึ้นมาเรื่อยๆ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 อ๋อ
อืม อ่า ทำมันจะทำข้างล่างมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยไปละเป็นดินไปละ แต่ข้อสำคัญคือไอ้ ขยะที่เราใส่ ทำให้มันเป็นชิ้นเล็กหน่อยเพราะว่ามันจะได้ย่อยสลายได้ไวขึ้นบางคนใส่ไปทั้งชิ้นเลย
อ๋ออ๋อมัน ช่วยให้มันเร็วขึ้น
บางคนใส่กระหล่ำไปทั้งหัวเลยอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
มันก็จะใช้เวลาถ้าเป็นกระหล่ำทั้งหัวผักกาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาหั่นให้มันเล็กๆหน่อยมันก็จะช่วยให้ย่อยสลายเร็วขึ้น
อ๋อ ครับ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 อุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีมากเลยครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีบ้านไม่ได้มีพื้นที่ข้างนอกมีแต่บ้านเอาไว้ในครัวได้เลย
ครับ ครับมีแต่บ้าน ไม่มีดินไม่มีพื้นเลย
ครับ ครับเอาไว้ในครัวได้เลยแล้วท่านก็ได้ดินนี่เหมือนของท่านประธานเนี่ยหนูจะเต็มโอ่งมังกรแล้วเนี่ยครับ
ห้า พอเสร็จแล้วเราก็เอาถ่ายดินเอาไว้ใส่กระสอบใส่ถังใส่อะไรเอาไว้
อ่า เอาแล้วก็เอาดินตัวนี้ไปปลูกผักผลไม้งามครับ
ได้เวลาไปปลูกผักเราก็ไปผสมได้
อันนี้แทบ ไม่ต้องให้ปุ๋ยเลยนะเนี่ย
ใช่เพราะมันเป็นมีปุ๋ยอยู่แล้วไง
อ๋อครับเนี่ยนี่คือวิธีกำจัดขยะในครัวเรือนแบบที่3
อืม อืม ครับ
และวิธีนี้ซื้อเลยนะครับวิธีนี้ซื้อเลยอย่าลืมอันนี้สำคัญใช่ไหมท่านประธานหัวใจ
ครับ ครับต้องมี
ต้องมีนะครับต้องมีเพื่อให้เขาได้เอาอากาศเข้าไปในการย่อยสลายได้เร็วขึ้น
ครับ อ่า ครับ
2กลิ่นของเขาที่จะออกมาเนี่ย
อืม
มันสัมพันธ์กันกับอากาศที่เข้าและออกนะครับเพื่อการย่อยสลายได้เร็วขึ้นไม่งั้นจะเกิดแก๊สเมื่อเกิดแก๊สกลิ่นมันก็จะออกมา
อืม อืม อืม
ความเน่าเหม็นมันก็จะตามมาแต่ถ้าใช้วิธีนี้ กลิ่นมันจะไม่มีนะครับการย่อยสลายก็จะเร็วขึ้นนะครับโหสุดยอดมากสุดยอดมากครับ
อืม
ครับอ้าววิธีต่อไปมีไหมครับ
อ่ะ วิธีต่อไป